รหัสของเขาคือรหัส ดี ซี ค่ะคุณพี่ใบนี้น่ารักมาก เออจะเรียกว่าน่ารักก็ไม่เชิง จะเป็นใบที่เรียกว่าใช้เป็น everyday bag ได้แบบสบายมากค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้สะพายเข้าไหล่ได้ แล้วก็ใช้สะพาย cross body ได้ เป็นงานทรงถังแบบจุๆเลย เป็นทรงถังจุๆแล้วตัวกระเป๋านิ่มมากสำหรับตัวนี้ค่ะงานรหัส ดี ซี นะคะ หนังของเขาคืองานหนังวัวพิมพ์ลายลิ้นจี่อ่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขานะคะจะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งค่ะ สิบ นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ใบนี้เป็นใบที่กัญญาออกแบบร่วมกับ โรงงาน สั่งทำแล้วก็จิ้มสีเองนะ ออกแบบเองสายของคุณพี่จะได้ไป สาม เส้น รหัส ดี ซี ค่ะสำหรับตัวนี้ฐาน สิบ ครึ่งค่ะ สูง สิบเอ็ด ครึ่งนะคะ ความหนาของเขาจุใจกันไปเลยหนา ห้า นิ้วค่ะ ปักหมุดให้ด้วยอะไหล่ของเขาจะเป็นสีทองอ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นสีทองเงาทองอ่อน ตัวหมุดก้นนะคะ จะเป็นงานหมุดกันลื่นด้วยเนาะรุ่นนี้จะมีสายให้ถึง สาม เส้น สาม เส้น เส้นที่หนึ่งคือสายเข้าไหล่ สายเข้าไหล่ตัวนี้เนี่ยบุนวม เป็นงานบุนวม หนังเนี่ยห่อ ห่อเป็นกลมแล้วก็เย็บตรงกลาง แน่นหนาและนุ่มนะคะ ตามด้วย มีซิปปากเรียบร้อย ด้านหลังมีซิปล้วงให้เรียบร้อย ตัวนี้งานหนังนิ่มมากนะคะ ผ้าซับในเป็นงานผ้าทอลายก้างปลาสีครีมสวยมาก ช่องด้านหลังค่ะคุณพี่ อุ้ยเสียบอันนี้ได้ด้วยอ่ะ เสียบงานซองจดหมายค่ะของ Peridot เนาะ ตัวนี้เป็นงานใหม่เหมือนกัน เมื่อวานนี้กัญญาเพิ่งเปิดไปนะคะ โทรศัพท์มือถือไซส์เจ็ดนิ้วค่ะ ใส่ได้นะช่องซิปที่ด้านหลังนะคะ เขาเจาะช่องซิปมาให้ค่อนข้างขนาดดีเลย ขนาดกำลังโอเค ซิปเปิดไปค่ะด้านใน สายสะพายนะคะ เส้นที่สองคือสายสปอร์ตค่ะคุณพี่ งานสายสปอร์ตตัวนี้ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อน อะไหล่คุณพี่ดู อะไหล่ตัวหนาๆ สวยๆเลย หน้ากว้างของสายสปอร์ตตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ สายสะพายหนังค่ะ ตัวนี้เส้นที่สามแล้วเนาะ สายสะพายยาวค่ะ ตัวนี้เป็นงานเดียวกันกับโรงงานที่ผลิตลองชอมให้กัญญาค่ะ สายสะพายเขามั่นใจในเรื่องความยาวได้เลย สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน สะพายได้ทั้งหมดนะคะอ่ะรุ่นนี้ค่ะ รหัส ดี ซี นะคะ สายสะพาย สาม เส้นตามที่บอกเลย คือมีสายสปอร์ต สายหนังเป็นงาน cross body เนาะ สายสปอร์ต cross body หนึ่ง เส้น สายหนัง cross body หนึ่ง เส้น สายเข้าไหล่ค่ะ ใส่ร่มพับสั้น ใส่กล่องแว่นสายตากล่องแว่นกันแดดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างใส่ได้ทั้งหมดค่ะ ลักษณะงานกระเป๋าจะเป็นงานทรง bucket นะคะ ผ้าซับในเป็นงานผ้าทอลายก้างปลาสีครีมอ่ะช่องใช้งานภายในค่ะ ตรงนี้ สอง ช่อง pocket นะคะ สอง ช่อง pocket ตัวนี้กุ้นขอบหนังให้ด้วย ตามด้วยช่องซิปล้วงด้านในค่ะ อีกหนึ่งเส้นตัวนี้ มีหมุดรองก้นให้ด้วย หมุดรองก้นจะเป็นงานหมุดกันลื่นนะคะ เป็นตุ่มหมุดกันลื่น ช่องใช้งานกว้างทุกช่องค่ะคุณ ดี ซี ศูนย์ สาม ห้า นะคะ ตัวนี้ในระบบขึ้นว่าสีน้ำตาล ดี ซี ศูนย์ สาม ห้า เป็นสีที่กัญญาชอบที่สุดเลยในล็อตนี้นะคะ ตามด้วย ดี ซี ค่ะ ศูนย์ สาม แปด ค่ะ สีเทา ตัวนี้เป็นเทากลางค่ะคุณพี่ ดี ซี ศูนย์ สาม แปด ค่ะ ตามด้วย ดี ซี ค่ะ ศูนย์ ห้า เก้า ใช่ไหม ศูนย์ ห้า เก้า ในระบบขึ้นว่าสีกากี แต่ตัวนี้จะเป็นขาวครีมงาช้างนะคะ ตัวจริงเนาะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ค่ะ สีนูดค่ะ นางเอกของเรานะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เนาะ สีนี้สวยมาก ชาวต่างชาติชอบมาก ตามด้วย ศูนย์ สอง เจ็ด ค่ะ สีม่วงค่ะ คุณพี่สีม่วงเนาะ ตามด้วยใบนี้ค่ะ สีฟ้าอ่อน ศูนย์ สาม สาม ดี ซี ศูนย์ สาม สาม นะคะ พิมพ์รหัส ดี ซี ตามด้วยตัวเลขสีได้เลย ดี ซี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ คุณพี่